ย่างกายเข้าสู่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นฤดูแล้ง น้ำในคลองก็เริ่มเหือดแห้งลงทุกที ซึ่งนั่นก็เป็นโอกาสดีที่เขาจะได้ออกมาหาปลาข่อนไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม ในวันนี้เขาก็ได้แบกแห6 ศอก ออกมานั่งจอบบ้อนอยู่ข้างแอ่งน้ำเช่นเคย ซึ่งแอ่งน้ำอ้อเจาะที่อยู่เบื้องหน้าเขานี้ มีปลามากมายหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลาค่อ ปลาเข็ง ปลากระเดิด และปลาซิวอัลส์ รวมไปถึงกุ้งฝอยและหมักหอยเชอรี่ก็ยังพอมีให้เห็น ซึ่งถือว่าเป็นแอ่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว เมื่อเขาได้ทำเลที่เหมาะสำหรับการจอบบ้อนแล้ว เขาก็ไม่ได้รอช้า รีบขึ้นแหในทันที แต่แหของเขาดูเหมือนจะพันกันอุยุอะยะ เนื่องจากว่าเขาเอาไปหว่านมาหลายที่แล้ว ทำให้การขึ้นแหของเขาเป็นไปด้วยความล่าช้า กินเวลาไปราว3 ชั่วโมงครึ่ง เมื่อเขาขึ้นแหเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เดินไปนั่งลงที่ข้างแอ่งน้ำพร้อมกับแงกมามองกล้อง แล้วจ่มว่า กูสิยองมันกะคักเบิ่งมื้อนี้ ซึ่งจากประสบการณ์การหว่านแหจอบบ้อนที่เขาเคยผ่านมาอย่างโชกโชนประมาณ3 ครั้ง ทำให้เขามั่นใจได้ว่าในแอ่งน้ำแห่งนี้มีปลาช่อนใหญ่ไซส์12 ตัวโลอย่างแน่นอน เขานั่งจอบอยู่ไม่นานปลาก็ได้บ้อนขึ้นต่อหน้าต่อตาเขา เขาจึงได้ตัดสินใจโยนแหและชีโบชีเบไปที่แอ่งน้ำ เมื่อโยนแหลงน้ำแล้ว เขาก็ไม่รอช้า รีบโตนน้ำลงไป เพื่อจะดึงแหออกจากหญ้า ซึ่งน้ำในแอ่งน้ำนี้มีความลึกเป็นอย่างมาก ลึกประมาณเพียงหัวเข่า หลังจากที่เขาดึงหญ้าออกจากแหเรียบร้อย เขาก็ไม่รอช้า รีบงมๆซาวๆในแหทันที เพื่อจะเจออะไรดีๆสักอย่าง และจากการสังเกตน้ำหางของปลาที่ขึ้นนั้น คาดว่าจะเป็นปลาช่อนใหญ่ไซส์แหะขีดอย่างแน่นอน และแล้วก็เป็นไปตามที่เขาคาดการณ์ เพราะหลังจากที่เขางมๆซาวๆอยู่ไม่นาน ก็จับปลาช่อนตัวใหญ่ไซส์แหะขีดขึ้นมาโชว์ พร้อมกับเดินหายไปจากกล้อง หลังจากที่เขาเอาปลาค่อใหญ่ไซส์แฮะขีด บรรจุลงในถุงหมานเรียบร้อย เขาก็ไม่รอช้ารีบลงไปงมงมซาวๆในแหต่อ เพื่อจะเจออะไรอีก และมันก็เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆ เพราะหลังจากที่เขาลงไปงมแหอยู่ไม่นาน เขาก็งมเจอเข้ากับก้อนหินและกิ่งไม้เป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นไม่นานก็มีปลาค่อใหญ่ไซส์แฮะครึ่งขีด กระโดดออกจากแหต่อหน้าต่อตาเขา ทำให้เขาคิดในใจว่า รอบนี้คงได้แค่ตัวเดียว แต่หลังจากนั้นไม่นาน เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อมือของเขาได้ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง ทำให้เขาต้องหยุดชะงักอยู่นานพอสมควร เวลาผ่านไปราว 4 ชั่วโมง เขาก็ยังกุกกุกกลัวกลัวงมงมซาวๆอยู่ใต้น้ำ เหมือนกับจะเจออะไรบางอย่าง และทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยกอะไรบางอย่างขึ้นมาโชว์ ทำให้เห็นว่านี่คือปลาช่อนใหญ่ไซส์เท่านิ้วก้อยมือ ซึ่งเมื่อเอาปลาตัวที่สองมาใส่ในถุงหมานรวมกัน ทำให้ถุงหมานมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ราวครึ่งขีด